สวัสดีค่ะ พบกับป้าแต้ story ค่ะ คลิปนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ อ่าบอนสีต้นนี้นะคะป้าแต้บอกก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ใช่บอนสีของไทยเราแท้ๆนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนสีนำเข้าของจีนนะคะ เขามีชื่อว่าบอนสีนกกระทาค่ะ นกกระทาจีนนะคะเพื่อนๆ นะคะลักษณะของเขาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ ก็จะมี ลักษณะรูปใบนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ มีปลายใบแหลมนะคะเพื่อนๆ นะคะ หูของใบก็สูงนะคะ แล้วก็จะมีสะดือค่ะ สะดือจะออกเป็นสีแดงค่ะ สีแดงออกเลือดหมูเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะยังหยักไม่ถึงสะดือค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีจุดแต้มค่ะเพื่อนๆนะคะ เมื่อเขากัดสีแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าจะกัดสีแล้วทุกใบค่ะ ที่ป้าแต้ได้สั่งซื้อมานะคะ จุดแต้มนะคะ กัดสีเป็นสีชมพูค่ะ นี่นะคะ สีชมพูสวยดีค่ะ จะกระจายไปทั่วทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ เส้นกระดูกของใบ นะคะ เส้นกระดูกของใบอ่าใบนี้ยังมีเส้นกระดูกที่ไม่เด่นชัดนะคะ เดี๋ยวป้าแต้จะให้ดูเส้นกระดูกที่อ่าใบที่เขาเพิ่งเอ่อใบที่เขาอ่าออกมาก่อนนะคะ นี่นะคะ ใบของเขานะคะ นี่นะคะ ใบนี้น่าจะออกมาแรกๆเลยหรือเปล่า ป้าแต้ก็ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะมีเส้นกระดูกนะคะ เป็นสีออกนะคะ ออกแดงน้ำตาลนะคะ ออกเป็นแดงน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ แต่จะมีจุดแต้มนะคะสำหรับใบนี้จุดแต้มนะคะ เป็นสีขาวอยู่นะคะ ยังไม่เริ่มกัดเป็นสีชมพูนะคะ นี่จะเริ่มกัดตรงนี้หน่อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มีใบที่คล้ายๆกันอยู่สองใบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใบอีกสามใบนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นนกกระทาจีนนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหลังใบค่ะ นี่ค่ะ หลังใบนะคะ หลังใบนะคะก็จะมีเส้นกระดูกนะคะอ่าที่เป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ แดงนะคะ เพราะลำต้นเขาก็จะออกสีแดงค่ะ แดงม่วงนะคะ แดงม่วงออกเปลือกมังคุดนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยทุกใบนะคะ หลังใบจะเหมือนกัน นะคะ นี่ค่ะ ก็สวยงามดีนะคะ ถือว่าเป็นบอนสีนำเข้านะคะ ที่มีความสวยงามโดดเด่นเหมือนกันนะคะ ไม่แพ้บอนไทยของเรานะคะ การเลี้ยงดูนะคะ และการรดน้ำก็เหมือน บอนสีของไทยทั่วๆไปล่ะค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ชอบดินโปร่งนะคะ ดินที่มีส่วนผสมของแกลบนะคะ ขุยมะพร้าว กากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มีใบมะขามแห้งหมักโรยหน้าเขานะคะ จะได้เพิ่ม การกัดสีให้เขาได้เร็วมากขึ้นนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จัก ความสวยงามนะคะของบอนสี นกกระทาของจีนนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นบอนสี ไม่ว่าจะของจีนนะคะ หรือของไทยนะคะ เขาก็จะมีความสวยงามนะคะ แบบของเขาค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีนกกระทาจีนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้นะคะ และก็ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อย เจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ป้าแต้ได้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ และที่ดีมีประโยชน์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ